สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ EP ที่แล้วนะคะดิฉันได้พูดถึงกษัตริย์นักพัฒนานะคะ ซึ่งเราก็หมายถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ ซึ่งก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ พระองค์ท่านนะคะทรงมีแนวคิดทฤษฎีต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งแนวคิดทฤษฎีต่างๆที่ท่านทรงมีพระราชดำรินะคะ มีหลากหลายประเภทนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างกันตามลักษณะและวัตถุประสงค์ของโครงการหรือว่าแนวพระราชดำรินั้นๆนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาด้านทำมาหากินของประชาชนเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็ดังที่ทราบว่าประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งโครงการต่างๆที่ พระองค์ท่าน